สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับแหมบ่นไปวันเดียวนะครับ ยอดพุ่งแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ที่จริงที่บ่นไปนั่นก็คือว่าเหมือน YouTube จะไม่ดันยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยบ่นไป แต่ที่เอฟเฟกต์กลับมาก็คือพี่ๆเพื่อนๆให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็อยากจะถ่ายทอดเนาะในสิ่งที่เราเรียนรู้มานะครับ เราไม่ได้เป็นมือเกษตรโดยตรงนะ ก็เลยว่าเออก็บ่นๆนิดๆหน่อยๆนะ วันนี้กลับมาละ YouTube เขาเขาทำดีเหมือนเดิมแล้วตอนนี้นะ YouTube นะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆก็ยังคงรักษามาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมใจนะครับ คุณแม่ค้าเขาแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ จริงๆ Mister M เนี่ยแอบซ่อนไว้นะครับหลาย หลายครั้งแล้วนะครับ ที่ว่าเราจะมาเปลี่ยนกระถางบ้างนะครับ ที่ว่าเราจะมาตัดลูกเขาบ้างนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ก็คือ Mister M นะครับจะยกนะครับ ตัวเจ้าตัวเนี้ยนะครับ Colocasia ตัวนี้นะครับ เอาไปนะครับ ขยับไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่จังหวะที่เขายกปุ๊บโอ้โหกระบะแตกครับเนี่ยกระมังแตกไปแล้วนะครับ น้ำไหลทะลักเลยนะครับ อ่ะก็โอเคก็สมควรแล้วนะครับ ก็จะมาพูดคุยแล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า Mister M เลี้ยงแบบไหนนะครับ ต้นต้นนี้นะครับ ได้มาครั้งแรกนะครับ นี่ก็คือ Colocasia yellow splash นะครับ หรือโคโลคาเซียบอนนาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ที่ได้มาต้นแรกนะครับ ได้มาต้นประมาณความสูงประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณสักหกเซนเจ็ดเซนนะครับ มีหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ ตอนนั้นซื้อมาในราคา หนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ โอ้โห แบบ ตอนนั้นเขาหากันมากเลยเนาะ ไปต้นต้นเล็กนิดเดียวใบเดียวนะครับ เขาก็ซื้อกันแล้วนะ Mister M ก็ซื้อมาแล้วก็มาชำนะครับ วันนี้จะมาไม่ใช่มามาตัด ให้เพื่อนๆดูอย่างเดียว หรือมาเปลี่ยนกระถางเพื่อนๆดูนะครับ วันนี้จะมาแชร์นะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ Mister M เลี้ยงเนาะในในพื้นที่เขาเรียกว่า ลำไรนะครับ แดดค่อนข้างถึงน้อยมากนะครับ ก็จะโดนแบบประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็แดดก็จะรับไปนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับต้นนี้นั่นก็คือเขาโตช้าครับเพื่อนๆ โตช้ามากๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เอาออกมาเจอแดดร้อยเลยนะครับ หลังจากที่เอามาเจอแดดร้อยปุ๊บเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆก็เห็นตอนนี้เห็นสภาพเลยใช่ไหมครับ เขาแตกไหลนะครับ แตกลูกออกมาเต็มที่เลยนะครับ ก็รู้เลยว่า Yellow Splash เนี่ยบอกเพื่อนๆได้เต็มปากเลยว่าเขาชอบแดดมากๆนะครับ เขาเป็นไม้ที่ชอบแดด เพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงแล้วก็เก็บไว้ในร่มลำไรนะครับค่อนข้างที่จะออกไหลช้า การเจริญเติบโตค่อนข้างช้านะ แต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งในการเก็บไว้ในร่มลำไรนั่นก็คือใบเขาไม่เสียเลยเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเอามากลางแดดปุ๊บนะ เนี่ยเห็นไหมครับเขาด่างจัดแบบเนี้ย นะครับ ใบเขาก็จะเสียนะ เพราะว่าเขาด่างเยอะมากนะครับ ต้นนี้ไม่หลุดด่างเลยนะเพื่อนๆไม่มีหลุดด่างเลยนะครับ ด่างดีด่างสวยทุกใบนะนะครับ ถ้าเป็นอะไรนะ หูช้างด่างเหลืองนี่โอ้ เขาเรียกว่าเกรดประกวดเนาะเกรดประกวดอะไรเงี้ยดูครับ ใบนี้ก็ด่าง นะครับ ด่างวากิวอะไรเงี้ยนะเนี่ยใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้นะ ด่างสเตียครึ่งหนึ่งฮาร์ฟครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าใครที่เลี้ยง Yellow Splash หรือบอนนาญี่ปุ่นแล้วไหลมันไม่ค่อยออกนะครับ แนะนำเลยว่าให้เอาออกกลางแดดเลยนะครับ เอาแบบแดดร้อยเลยนะ คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรครับเขาจะไม่สวยนะ การการเก็บเขาตั้งแม่เนี่ยนะครับ ความสวยนี่เราต้องต้องเสียสละบ้างนะครับ เมื่อเขาโตเต็มที่ใบเขาก็จะช้ำบ้างอะไรบ้าง เพราะเขาเป็นไม้น้ำนะครับ ซึ่งถ้าเลี้ยงแบบแห้งแล้วเนี่ยนะครับ เลี้ยงแบบแห้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าครับไหลออกจะช้าเหมือนกันนะ เป็น Colocasia ประเภท หนึ่งเลยนะครับ ที่เขาชอบแบบน้ำมากๆนะครับ Mister M ก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆว่าใครมีก็ควรเอามาเลี้ยงแบบน้ำนะ แต่วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาย้ายนะครับ การปลูกเลยนะครับ Mister M จะรื้อเอาออกทั้งรากเลยไม่เอาดินเก่าละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาดินใหม่มาใส่ตะกร้า จะปลูกนะวิธีแบบน้ำในสไตล์ของ Mister M นะครับ ก็อย่างแรกคือตอนนี้เราจะต้องเอาน้องเขาขึ้นมาก่อนนะ เนี่ยครับ ถ้าเราปลูกแบบน้ำเนี่ยมันจะง่ายมากเนี่ยเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมง่ายไหมครับ คือออกมาแบบนี้ออกมาทั้งยวงเลยเนาะภาษาแบบบ้านๆก็คือออกมาทั้งยวงเลยแกะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามา มาลื้อกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะได้กี่ต้นนะครับ โอเควางตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยนะครับ เอาต้นฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้กี่ต้นนะวันนี้นะ ก็วิธีก็เหมือนเดิมนะครับอ่า Yellow Splash เนี่ยเขาเป็น เขาเป็นไหลสั้นนะครับ ไม่ใช่หน่อนะ ไม่ใช่เป็นไม้หน่อนะเขาเป็นไหลสั้นนะครับ ก็เลยว่า เขาก็ค่อนข้างที่จะเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ค่อนข้างที่จะแยกง่ายกว่านะครับ ไม้หน่อนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไหลนะ คือเขาจะมีช่วงข้อออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูลองลองแกะดูก่อน จริงๆแล้วเรามีน้ำฉีดถ้าจะดีเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะนี่เดี๋ยวมิเซลเอาน้ำมาฉีดดีกว่าเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เรา ลื้อรากนะครับ เหมือนทำ Alocasia ซะเลยครับ ตอนนี้ทำโคโลเหมือนอโล ครับ ก็มันก็เป็นวิธีที่ง่ายอีกวิธีหนึ่งนะครับ กับการที่เราจะเอามาแบบ ตัดตัดหน่อตัดไหลเขาไม่ใช่หน่อนะ ตัดไหลเขานะครับ นี่ต้นแม่เขานะครับ ยกเอาออกทั้งแบบทั้งยวงแบบนี้เลยนะแล้วก็มีเยอะแยะแน่นอนนะครับ รับรองว่า วันนี้ได้หลายต้น นะ อ่ะพร้อมครับก็ เดี๋ยวเราจะมาไล่แยกทีละต้นนะครับก็จะมีต้นที่เขาติดกับแม่เขาที่ยังแยกไม่ได้บ้างก็มีนะครับ เอาวางเลยก็แล้วกันเนาะ นะครับ อืม ใครเห็นแบบนี้แล้วคงจะมีความสุขเนาะใครที่แบบ อยากได้อารมณ์ feel แบบนี้นะนะครับเมื่อก่อนเนี่ย Mister M ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรครับมัน อยากมี feel แบบเนี้ยนะอยากมี feel แบ่งต้นไม้นะครับหรือรากอะไรแบบเนี้ยเนาะเพื่อนๆหลายๆคนคงเป็นอย่างนั้นนะครับ คือเราอยากมี มีความรู้สึกความเป็นเจ้าของต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเราต้องหานะเพื่อนๆหาไอ ตัวนี่นี่นี่นะครับเนี่ยครับตัวไหลเขาแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นะครับเราต้องหาไหลแบบเนี้ยเวลาเราตัดมันจะได้ง่ายนะครับก็ ตัดตรงโคนเขานี่เลยชึบ นี่ครับ ต้นนี้ ได้มาแล้วโอ้โห นี่ครับมีหนึ่งไหลด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไงครับด่างสวยไหมเพื่อนๆเออด่างสวยน่ารักดีนะ ครับเป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะ อืมต่อต่อต่อกันเลยนะครับ เวลาเราดึงแบบนี้เพื่อนๆรากเขาจะประสานกันอยู่เนาะก็ค่อยๆดึงนะครับ นี่นะครับใบนี้โคตรสวย นะครับ โคตรดีอ่ะนะครับต้นนี้ต้นแม่ต้นนี้นี่สุดยอดมากนะครับ สุดยอดความสวยเลยทีเดียวต้นนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้กันสักกี่ต้นนะครับสำหรับวันนี้ กับ Yellow Splash นะ จริงๆวันนี้ Mister M จะ พูดถึง เพอร์ไลท์นะเพื่อนๆว่าจะคุยเรื่องเพอร์ไลท์ให้กับเพื่อนๆฟังว่า เราควรใช้หรือไม่ควรใช้นะครับใช้แล้วมีประโยชน์ยังไงนะต้นที่สามมาแล้วครับ โอ้แม่ค้าอยู่หลังกล้องรู้สึกจะยิ้มเป็นพิเศษนะครับเหมือนจะมีลูกค้าสั่งใช่ไหม
<chuckles> พรุ่งนี้จะขายแล้ว
มีลูกค้าสั่งมานะครับ Yellow Splash เรามีสองแม่เนาะนะครับเรามีสองแม่ เดี๋ยวเราจะเก็บพวกนี้ตั้งแม่หมดเลยนะครับ ตะกร้าคว่ำนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกไม้เขาแข็งแรงนะครับ ไม้มันแข็งแรงเพราะมันอยู่กับคนแข็งแรงไม้มันก็จะแข็งแรงหน่อย ไหลนี้ยาวมากนะครับ เหมาะแก่การเอาไว้ตั้งแม่เลย ถึงแม้ ใบเขาจะยังไม่ใหญ่แต่ดูไหลเขาสิครับ อวบอ้วนนะครับใบหนึ่งใบ แบบนี้นะ ถ้ารื้อรากบอนนาญี่ปุ่นเนี่ยหรือรื้อต้นบอนนาญี่ปุ่น Mister M ว่าต้องทำแบบนี้ ต้องยกขึ้นมาทั้งแม่แบบนี้ดูดิ อ่าดูครับ ด่างแล่งกลางเลยนะครับ สวยงามสวยงาม อีกต้นหนึ่ง อืม นี่นี่ก็อีกต้นครับสวยงามมาก โอเคเพื่อนๆตอนนี้มันเหลืออยู่หนึ่งหน่อเนาะมันยังไม่มีใบนะ Mister M ก็ยังจะไม่เอาออกนะครับเพื่อนๆดูความฟูของรากเขานะครับ แบบอลังการมากฟูฟ่องมากนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาต้นนี้ปลูกนะครับแล้วก็ส่วน ลูกๆเขานะครับ Mister M จะไม่ปลูกให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะแล้วก็ ก็จะปลูกใช้ดินเดียวกับที่แม่เขาปลูกนี่แหละนะครับเดี๋ยวเราปลูกต้นแม่กันเลยครับ โอเคครับก็ เราใส่ดินลงไปในตะกร้านะครับครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะดินก็เป็นดินร่วนซุยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่มูลไส้เดือนไปหนึ่งกำมือนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เติมดิน อีก โอเคครับปาดหน้าดินนะครับให้กลบมูลไส้เดือนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาต้น นี่ครับต้นแม่ของเขานะครับลงมาปลูกนะครับการปลูกก็ต้องสยายรากเขานิดนึงนะครับ กระจายกระจายรากเขาให้เต็มนะ สวยงามมากครับเพื่อนๆรากขาวดีมากรากฝอยก็เยอะนะครับ อ่าประมาณอย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยก็ ใส่ดินลงไปอีกนะ อันนี้ก็ใส่ดินลงไปอีกนะครับ ปิดรากเขานะครับ อ่ะใส่ดินให้ท่วมโคนนะครับให้ท่วมโคนเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณอย่างนี้นะอันนี้เป็นเห็นไหมครับหน่อที่ยังเหลืออยู่นะครับ เหลือให้กับแม่เขาหนึ่งหน่อเพราะว่าใบเขายังไม่กลางนะ ถ้าใบกลางนี่เสร็จไปแล้วนะครับนี่ใบยังไม่กลางนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราก็จะมา ใส่ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่านี่นะครับเราจะ ทำน้ำอมฤตของเรานั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับน้ำประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ กะด้วยสายตาก็ ยี่สิบ ซีซี ก็ได้หรือ สิบห้า ซีซี ก็ได้นะครับ แล้วก็ลดลาดลงไป อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กัน กันเชื้อราหน่อยนะครับด้วยไตโคเดอร์มานะครับเออเนี่ยเรื่องนี้ นะครับคลิปเมื่อวานนะครับ ติดเหลืองเพื่อนๆนะ ติดเหลืองเพราะ Mister M แนะนำชื่อยี่ห้อ ของไตโคเดอร์มาให้เพื่อนๆฟัง แล้ว YouTube เขาบอกว่า Mister M โฆษณา ไม่ได้โฆษณานะครับก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่าแล้วก็ไตโคเดอร์มานะครับลดด้านลงไป อ่า โอ้โหฟูฟ่องครับฟอง ถ้าเป็นเบียร์นี่แบบเมาอ่ะเนาะ อ่า แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะ รดน้ำนะครับเพื่อนๆรดน้ำให้ ให้ชุ่มเลยนะครับให้ท่วมเลยแหละ อืม ครับแรกๆก็ให้รดที่ดินก่อนนะเพื่อนๆให้รดน้ำที่ดินก่อนนะเพราะว่า เราต้องการให้ตัวของ เอ่อดินเนี่ยนะครับเขาไปจับกับน้ำก่อนนะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำข้างนอกเลยเนี่ย มันจะทำให้ดินนะครับไหลออกมาที่ตรง กระบะมากเกินไปนะครับ รดน้ำ อ่ะโอเคครับก็ เราจะเติมน้ำประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับมาเติมใหม่ให้เต็มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดน้ำอ่าประปาทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อละลายคลอรีนเนาะเพื่อให้คลอรีนระเหยออกไปนะครับก็ในส่วนของ อ่าตัว อ่าตัวไหลเขาตัวลูกเขาตรงนี้นะครับ Mister M จะปลูกในกระถางสี่นิ้วเนาะอันนี้มันเป็นกระถางห้านิ้วนะครับมันใหญ่เกินไปเดี๋ยวจะเอาลงไปปลูกในกระถางสี่นิ้วนะครับเขาจะได้ หาอาหารได้ไวนะครับแล้วก็ความเหมาะสมของต้นไม้กับกระถางก็มีส่วนสำคัญนะครับก็ใช้ดิน ที่ที่ Mister M เอามาปลูกนี่แหละนะครับในการที่จะ ชำตัวน้องเขาเอาละครับก็วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาแนะนำวิธีการเลี้ยงนะครับวิธีการปลูกแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือพาเพื่อนๆนะครับมา ขยายพันธุ์นะครับ ตัดไหลของ Colocasia Yellow Splash นะครับหรือโคโลคาเซียบอนนาญี่ปุ่นนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ต้นไม้ประชาสัมพันธ์กันเหมือนเดิมท้ายคลิปท้ายคลิปนะก็ติดต่อกันได้ที่เพจ Facebook นะครับ บี เอ็ม แพนไม้ด่างไม้มงคลนะครับขึ้นหน้าลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าไป กดนะครับติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใน อี พี ต่อไปวันนี้ มาพาเพื่อนๆนะครับมาทำความเข้าใจกับ Yellow Splash ครับลาไปก่อนนะครับ